One UI 8.5 ตอนนี้เตรียมเสิร์ฟฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งเป็นการสรุปและลำดับความสำคัญของแจ้งเตือนตามแอปที่เราเลือก ด้วยการใช้ Galaxy AI ที่จะเปิดตัวพร้อมกับ Samsung Galaxy S26 Series ในช่วงต้นปีหน้าฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ใช้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนสำคัญจากแอปที่เลือกได้ด้วยตนเอง One UI 8.5 มีข้อมูลหลุดออกมาให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆ ที่จะมีหน้าตาใหม่ ของนาฬิกาหน้าจอล็อกแผงตั้งค่าด่วนแบบใหม่ หรือจะเป็นดีไซน์ไอคอนแบบ3มิติ ซึ่งข้อมูลล่าสุดจาก Semiguru ทำให้เราได้รู้ว่าฟีเจอร์ Galaxy AI ตัวใหม่ ก็คือ Prioritize Notification ที่ให้ผู้ใช้งานกำหนดการแจ้งเตือนสำคัญของแต่ละแอปได้เอง โดยจะจัดให้การแจ้งเตือนของแอปที่ถูกเลือกไว้แสดงเหนือการแจ้งเตือนอื่นๆ ในภาพที่หลุดออกมายังเผยให้เห็นด้วยว่าฟีเจอร์ดังกล่าวถูกกำกับไว้ด้วยโลโก้ Galaxy AI ซึ่งอาจมีโอกาสที่ Samsung จะนำ AI เข้ามาช่วยในการจัดเรียงหรือสรุปการแจ้งเตือน โดยการประมวลผลทั้งหมด จะเกิดขึ้นภายในเครื่อง on device เท่านั้นไม่ส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ รายละเอียดยังไม่ชัดเจนว่าฟีเจอร์ Prioritize Notification จะถูกเพิ่มเข้ามาใน One UI 8.5 เวอร์ชันเบต้าที่กำลังปล่อยในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือเปล่าแต่ที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ One UI 8.5 เวอร์ชันเสถียรบนพื้นฐานของ Android 16 จะเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy S26 Series ในช่วงต้นปีหน้า